กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาอยู่ ที่ศาลกันเลยนะครับนี่ นี่ ดูนกกระจอยด้วย เอ้ไก่ชน โอ้ ไก่ทำยังไง อันนี้ พระศรี พระศรีธรรมอัตอารัตนา นี่นี่นะครับ เฮ้ยนี่
จะไปหอพิชัยดาบหัก
ชัยบุรีนะครับอ่า มีไก่ชนอยู่ด้านหน้าด้วย เป็นศาลพระนเรศวรมหาราชนะครับ อ่า รูปปั้นพระนเรศวรจะอยู่ตรงนี้เลย ครับพระนเรศวร อันนี้ก็พวกดาบนะครับพวกดาบอุปกรณ์การรบนะครับ นี่รูปภาพนะครับ อ่าช้าง ม้าอ่า เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่พัน พันสองพันปีได้แล้วนะครับ ก็เก่าแก่นะครับ โอ้ ครับ มีลายด้วยนะครับ นี่ ลายนะครับ ดูได้เลยครับ ฝากมันลงไป ฝากไปดูรอบๆลงเลยเดี๋ยวนู่น นู่นนะครับ เดินไปเลย เราบัดดีตรงด้านเลยนะครับ ตรงนี้พระราชวัง นะครับไปทางนี้เลย ครับ โว้สวย สวย นี่นะครับก็ไอ้ผักเลยนะครับ
เข้าไปแล้วปิ้ง
นี่พิพิธภัณฑ์นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ อันนี้ครับก็เป็นผู้คนบริจาคนะครับ อ่านี่ นี่เลย นี่ นี่นะครับก็ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ บนนี้นะครับก็จะเป็น เมือง ตรงตรงตรงนี้กันนะครับ ซึ่งพิษณุโลกนะครับ ตรงที่เราเอ่อพวก
ติดชายแดนสุโขทัย
แถว ที่ชายแดนสุโขทัยนะครับอ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฐานพระนะครับก็ มีคำสั่งนะครับว่าห้ามนั่งยืนบนฐานพระนะครับ นี่ จะเป็นแผนที่นะครับ นี่อ้าว อ่า นี่นะครับอ่าก็จะเป็นเมืองเก่าแก่นะครับ อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าแก่ด้วยนะครับอันนี้หมู่บ้านนะครับอันนี้ มาแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นวัดโพธิ์ทองที่เพิ่งกล่าวกันไว้ ที่นี่นะครับ อ่า นี่เลยไป ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่วิหารโพธิ์ทอง อ่า อ่า พระราชวังจันทร์สถานที่ เสด็จ พระราชสมภพของพระนเรศวรมหาราช นี่นะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องถ้วยจีนนะครับ อ่าเครื่องถ้วยจีนราชวงศ์หมิงนะครับอันนี้ก็คนโทสำริดนะครับ โอ้โหเก่าแก่ทั้งนั้น นี่ เครื่องถ้วยจีนราชวงศ์หมิง อย่างนั้นนะครับอันนี้ คนทีดินเผาโอ้โห ลักษณะยังดีเหมือนเดิม แต่ผุพังไปนิดนึงนะครับ อันนี้ ก็พระ พระแสทวน แสงทวนนะครับ อ่า
ช้างหงสาวดีนั้นพระสุเรศวรเจ้าได้ส่งกองทัพติดตามโจมตีกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
นี้ พระ มาลาเบี้ยงและเขกนะครับ
ซึ่งทำให้เกิดวีรกรรมการรบ
อ่านี่ไง
ที่แสดง
นี่ไงนะครับ
เป็นที่เลื่องลือหลายครั้งหลายหน
นี่
โดยเฉพาะการศึกครั้งสำคัญคือ
อันนี้พระแสงดับ
กระทำยุทธหัตถีกับพระมหา
คาบค่ายนะครับ
แห่งกรุงหงสาวดี ณตำบลหนองสาหร่าย ครั้งนั้น ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรวิ่งรุกไล่ฆ่าศึก
อันนี้ นี่แสงดับค่าย
จนเตลิดเข้าไปอยู่ในวงล้อมศัตรู
นะครับ อันนี้
แต่ด้วยพระสติมั่นจึงทรงท้าทายให้พระมหาราชา
นี่นะครับ พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำ
ทรงกระทำยุทธหัตถี
ตะโคงนะครับ
อันเป็นการรบระหว่างช้างกับตัวต่อตัว
สะโตงนะครับเออ
ซึ่งพระมหาราชา
นี่
ทรงรับคำท้า
ตรงนี้นะครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อันนี้ก็จะเป็น แผนแผนภูมิราก
ถูกพระแสงของช้างฟันที่พระมาลา
ตระกูลสมเด็จพระนเรศวร
แต่
นี่อ๋อ
ทรงกระพระมหาราชา
โอ้โห
ด้วยพระแสงของ
ไม่รู้ว่าตระกูลนเรศวรอยู่ถึงปัจจุบันไหมไม่รู้
สิ้นพระชนบน
ตระกูลเขาอะครับ
หลังจาก
อันนี้นะครับ
เออยืนเรียงเรียง
ที่ผมลาเพียงเท่านี้แหละครับ ขอขอบคุณการรับชมนะครับ
พระนเรศวรข้างหลังเห็นไหม
นี่พระนเรศวรนะครับ ขอขอกราบรับชมเพียงขอขอบคุณครับ อ่า สมเด็จพระ นเรศวร
ดี เจ Ming Remix.